ขอต้อนรับทุกท่านสื่อศูนย์การค้าจังซีหลอนประสบการณ์ใหม่ของการช้อปปิง้งท่ามกลางธรรมชาติใจกลางป่าตองพร้อมเปิดให้บริการเฟสหนึ่งตั้งแต่วันที่16ธันวาคมนี้เป็นต้นไปพร้อมด้วยห้างสรรพสินค้าโรบินสันบิ๊กซีโรงภาพยนตร์ SF ส่วนสนุกฟรอคกี้ส t r รมปอร์ลีนคิดซูนาและร้านค้าชั้นนำมากมายพร้อมด้วยกิจกรรมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่สุดสร้างสารรค์ และโปรโมชั่นลุ้นรับรางวัลมูลค่ากว่าหล้านบาท16ธันวาคมนี้พบกันที่สื่อการค้าจังซีลอนป่าตอง Welcome back to Jangsi Lon, the oasis of shopping in p a Tong. Experience the phenomena of shopping and relaxation in a lush greenery from this December 16 onwards. Recall your shopping time at Jiangxi Lan. Shop and enjoy at Robinson Department Store, Bixi, SF Cinema, Froggy's Trampoline Park, Kitsuna and many leading shops and services together with big promotions and exciting Christmas and New Year activities await. Check in! Jiangxi Lan's Chapter 1 this 16th December.